ใต้พื้นโกดังเหมือนมีอะไรบางอย่างขยับอยู่ตลอดเวลา ผมไม่ได้ฝัน ผมตื่นอยู่ทั้งคืน และที่ได้ยินมันอยู่ข้างล่าง มันคืออะไรกันแน่ เจ้าของในเรื่องนี้ชื่อว่าคุณต้นครับ คุณต้นเคยฝันว่าอยากมีสตูดิโอเล็กๆไว้ทำงานศิลปะของตนเอง ไม่ต้องใหญ่มาก ขอแค่มีโต๊ะเขียนแบบ มีแสงแดดส่องเข้ามาในช่วงบ่าย มีเสียงเงียบๆพอที่จะสามารถฟังเพลงและคิดอะไรที่เป็นของตนเองได้ครับ ก็ขอเพียงแค่นี้ ช่วงนั้นคุณต้นพยายามที่จะหาห้องเช่าถูกๆครับ ย่านชานเมืองที่กรุงเทพ เพราะอยู่คนเดียวไม่อยากรบกวนใคร และไม่อยากได้ใกล้แหล่งชุมชนมากนัก จนในวันหนึ่ง คุณต้นไปเจอกับโกดังหลังหนึ่ง ในเว็บโพสต์ห้องเช่า ซึ่งมันอยู่ลึกมากๆครับ แทบจะเป็นท้ายซอยเลยด้วยซ้ำ อยู่ตัดกับถนนหลัก ขนาดประมาณบ้านหนึ่งหลัง ไม่มีอะไรตกแต่งครับ เป็นเพียงแค่พื้นที่โล่งๆ กับกำแพงปูนเก่าๆ โกดังมีหน้าต่าง2บาน และประตูเหล็กม้วนที่เปิดขึ้นได้เพียงครึ่งเดียว ค่าเช่าถูกมากๆครับ เพียงเดือนละ 1,800 บาทเท่านั้นเอง ไม่มีค่าน้ำ ไม่มีค่าไฟขั้นต่ำ เจ้าของบอกว่าเช่าได้เลย ขออย่างเดียว แค่อย่าเสียงดังก็พอ ซึ่งแน่นอนครับว่าคุณต้นเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเงียบครับ ดังนั้นเลยไม่มีปัญหาอะไรกับเรื่องเหล่านั้น คุณต้นไม่ได้คิดอะไรมากครับ เพราะแค่อยากวาดภาพเพียงคนเดียวเท่านั้นเอง ดังนั้นก็เลยนัดเพื่อขอไปดูสถานที่จริงครับ หลังจากที่ไปดูมันเงียบครับ และมันเงียบเกินกว่าที่คิดไปด้วยซ้ำ ข้างๆโกดังร้างอีกหลังไม่มีใครใช้ ฝั่งตรงข้ามเป็นที่ดินเปล่า หญ้าขึ้นสูงเท่าขา และทั้งซอยแทบไม่มีคนเดินผ่านเลยด้วยซ้ำ แต่คุณต้นกลับมองว่านี่แหละคือแบบที่เขาต้องการ เงียบไม่มีคนพลุกพล่าน คุณต้นเลยตัดสินใจเลยครับ หลังจากนั้นอีก2วันย้ายเข้ามาโดยทันทีหลังจากที่ได้เซ็นสัญญาครับ ในวันแรกทุกอย่างมันปกติดีครับ คุณต้นมาอยู่ในโกดังพร้อมกับโคมไฟตั้งโต๊ะเพียงแค่2อัน พัดลมอีก1ตัว กับลำโพงอันเล็กๆ เอาไว้สำหรับเปิดเพลงฟังแบบเบาๆครับ ติดผ้าม่านที่ตรงหน้าต่าง และซื้อเบาะนอนพับได้มาปูนั่งเล่น ช่วงเย็นของวันนั้นครับ คุณต้นลองวาดภาพบนผืนผ้าใบดู และวาดไปเรื่อยๆ จนเกือบประมาณสัก1ทุ่ม คุณต้นก็ได้หยุดมือครับ และก็นั่งฟังเสียงเพลงต่อ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเงียบดีครับ เป็นตามสเปคที่คุณต้นคิดไว้เลย ไม่มีรถ ไม่มีเสียงหมาเห่า ไม่มีเสียงนกร้อง แถมมันเงียบ กว่าที่คิดเลยด้วยซ้ำตอนแรกก็มองว่าเป็นแง่ดีนะครับ มันเงียบแบบนี้แหละมันดีละสำหรับในการวาดรูปแต่พอลุกเดินไปเปิดประตูเหล็กม้วนเท่านั้นแหละครับ เสียงบางอย่างมันดังขึ้นที่ใต้พื้นดังแกลบแกลบครับเสียงนั้นมันดังมาจากใต้พื้นปูนมันไม่ได้ดังแบบสัตว์เดินหรือหนูวิ่งด้วยนะครับหรือว่าของทับอะไรบางอย่าง แต่มันจะต้องมีอะไรสักอย่างครับที่มันเคลื่อนตัวช้าๆไปตามพื้นและมันดังมาจากที่ด้านล่างคุณต้นหยุดนิ่งและก็มองลงที่พื้นครับแต่มันก็ดูเรียบร้อยดีคุณต้นเลยพยายามคิดว่าหรือว่าจะเป็นเสียงท่อน้ำจากข้างล่างหรือไม่เสียงไม้ลั่นหรอเสียงลมหรอแต่ว่าท่อน้ำไม้ลมไม่มีเลยนะครับ คุณต้นเลยพยายามยืนอยู่นิ่งๆครับแบบเงียบๆนั่นแหละฮะ และพูดปลอบใจกับตัวเองว่าอาจจะหูแว่วก็ได้คืนแรกคุณต้นนอนค้างที่โกดังนะครับแล้วก็เปิดเพลงกล่อมแบบเบาๆหลับ บนเบาะพับใต้หน้าต่าง แต่ช่วงเวลาสักประมาณ 2:00 ครับคุณต้นสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงเหมือนเดิมอีกแล้วครับแก๊บ แก๊บ คราวนี้มันไม่ได้มาจากจุดเดิมนะครับแต่มันอยู่ที่ใต้พื้นตรงบริเวณเตียงที่ตัวเองนอนอยู่เลยครับ คุณต้นลุกพรวดขึ้นมาทันทีคว้าโทรศัพท์เปิดไฟฉายและส่องไปที่พื้นครับแต่ว่ากลับไม่มีอะไรเลยไม่มีรอยไม่มีรูไม่มีอะไรขยับทั้งนั้นครับคุณต้นเลยพยายามที่จะลุกออกมาจากเบาะก่อนครับและพยายามค้นหาดูว่าเสียงนั้นเนี่ยมันมาจากไหนกันแน่ แต่เสียงนั้นมันก็ยังไม่หยุดนะครับ ในทุกครั้งที่คุณต้นเดินถอยหลังเสียงนั้นมันตามใต้เท้ามาเรื่อยๆครับ เหมือนกับว่ารู้ว่าคุณต้นยืนอยู่ตรงไหนคุณต้นก็เลยเปิดไฟทั้งโกดังเลยครับ จนรุ่งเช้าและตัดสินใจว่าไม่ค้างอีกแล้วล่ะ มันจะต้องมีอะไรบางอย่างแน่ๆ พอรุ่งเช้าครับ คุณต้นเลยพยายามเก็บของทุกสิ่งทุกอย่างที่เอามานะครับแต่ว่าเอามาไม่เยอะมากเปิดประตูและกำลังที่จะออกไปครับในทันใดนั้นเองอยู่ดีๆก็มีกลิ่นลอยออกมาครับกลิ่นมันไม่ได้แรงมาก แต่มันเป็นกลิ่นไม้ผุผสม กับกลิ่นน้ำมันเครื่องเก่าๆฮะ ในตอนแรกคุณต้นคิดว่าเอ๊ะหรือกลิ่นเนี้ยมันจะมาจากโกดังข้างๆหรือเปล่า เพราะว่าในตอนที่เก็บของคุณต้นสังเกตเห็นว่าผนังโกดังมันมีรอยด่างๆอยู่ด้วย เหมือนเคยมีอะไรตั้งพิงเอาไว้ แล้วมันเพิ่งถูกย้ายออกไปคุณต้นนึกขึ้นได้ก็เลยลองเข้าไปดูใหม่ครับพอเข้าไปใกล้ๆตรงกลางรอยด่างนั้นมีรูเล็กๆเหมือนกับตะปูตอกไว้อยู่และมีเศษกระดาษติดอยู่ด้วยครับมันคล้ายๆกับผ้ายัน แต่มันกลับถูกฉีกออกหมดแล้ว นั่นก็แทบจะยืนยันได้แล้วว่านี่มันไม่ใช่โกดังตามปกติแล้วล่ะครับ นั่นคือสิ่งที่ผุดขึ้นมาในหัวของคุณต้นครับแล้วรีบเดินออกมาเลยโดยทันทีหลังจากวันนั้นคุณต้นบอกกับเจ้าของโกดังว่าขอย้ายออกครับไม่ขออยู่และมั่นใจว่าในนี้จะต้องมีอะไรแน่ๆหลังจากนั้นครับผ่านไป1สัปดาห์เพื่อนบ้านคนหนึ่งที่เคยอาศัยอยู่ในซอยนั้นทักมาหาคุณต้นนะครับเพราะเคยเห็นคุณต้น อยู่ในที่โกดังหลังนั้น เขาบอกว่าจริงๆที่ดินตรงนั้นเนี่ยแต่ก่อนมันเป็นศาลาไม้ของวัดร้าง ซึ่งเมื่อประมาณ30ปีก่อนมันมีพิธีกรรมบางอย่างอยู่ในโกดังนั้นนั่นแหละมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเสียชีวิตในพิธีและไม่มีใครมารับศพด้วยไม่มีงานศพไม่มีแม้แต่ชื่อป้ายหน้าศพครับ ศาลานั้นได้กลายเป็นพื้นที่ต้องห้ามเลยถูกปิดเอาไว้หลังจากนั้นไม่กี่ปีถูกรื้อถอนและกลายเป็นที่ดินเอกชนหลังจากนั้นก็ถูกสร้างให้เป็นโกดัง แต่ในคืนที่มีคนอยู่นั้นมักจะได้ยินเสียงบางอย่างที่คานอยู่ที่ใต้พื้นเหมือนมีใครบางคนเวียนว่ายตายเกิดอยู่ที่โกดังนั้น นั่นคือสารที่คุณต้นได้รับมาจากคนที่โทรมาบอกนะครับและมันก็แน่นอนตอนนี้คุณต้นก็เลยยิ่งมั่นใจเข้าไปอีกว่าที่ตัวเองเจอไม่ได้ฝันครับเป็นในช่วงที่ตื่นอยู่จริงๆและสิ่งนั้นมันอยู่ที่ใต้เท้าของตนเอง คุณต้นเลยถามกลับมาว่าพวกคุณเคยอยู่ที่เงียบๆกันบ้างไหมครับเงียบจนแบบไม่มีเสียงอะไรเลยแล้วอยู่ดีๆมันดันมีเสียงอยู่ที่ใต้เท้าของคุณ ถ้าเป็นคุณจะทำยังไงดีครับจะลองฟังอยู่เงียบๆดีไหมหรือว่าจะหนีออกจากที่นั่นดีเพราะว่าเรื่องนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับไม่แน่เด็กคนนั้นอาจจะต้องการความช่วยเหลืออยู่ก็ได้ นี่คือสิ่งที่คุณต้นฝากไว้ให้คิดครับ